เนื้อแท้เล่นใหญ่ครบรอบ สิบ ปี เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในชื่อ แองกัสของเนื้อแท้ หวังยึดตลาดเนื้อพรีเมียมแมสในไทย พร้อมประกาศอีกหนึ่งโมเดลธุรกิจใหม่ไฟแรง ชนศรัทธายิ่ง หรือโตอดีตนักร้องนำวงซิลลี่ฟูล ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อบังโตเนื้อแท้ จากอดีตศิลปินที่หลงใหลในการทานเนื้อวัว ผู้ที่ใช้ทักษะความเป็นศิลปินในการบริหารธุรกิจเพื่อสังคม กับความฝันที่อยากเห็นประเทศไทยมีเนื้อวัวดีๆ ที่มีคุณภาพ ผันตัวสู่การทำธุรกิจเนื้อวัวเต็มรูปแบบผู้ก่อตั้ง และดำเนินตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัท คอมพานีบี จำกัด หรือที่คนทั่วไปคุ้นหูกับชื่อร้าน เนื้อแท้ ซึ่งเป็นหนึ่งในแบรนด์ธุรกิจร้านอาหารของบังโต จากประสบการณ์และความพยายามในการพัฒนาธุรกิจเนื้อวัวกว่าหนึ่งทศวรรษ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด ซึ่งเป็นปณิธานอันแรงกล้าของบังโต ที่จะไม่ยอมทรยศต่อความตั้งใจของตนเองเป็นอันขาด วันนี้เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของการก่อตั้งบริษัท บังโตยินดีที่จะประกาศให้คนไทยทุกคนรู้ถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ เมื่อความใฝ่ฝันคือเนื้อวัวคุณภาพที่ดีที่สุด และวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วกับผลิตภัณฑ์ใหม่ในชื่อ แองกัสของเนื้อแท้ นอกจากนี้บังโตวรชนศรัทธายิ่งยังเปิดตัวโมเดลธุรกิจใหม่ คำโตโต บริษัทเอเจนซี่และคอนเทนต์เพื่อลุกการทำการตลาดออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบอีกด้วย
ที่ไปของการจัดงานวันนี้เลยครับว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นอะไรยังไงฮะ
ที่มาที่ไปก็คือเอ่อ เนื้อแท้เนี่ยเกิดมาจะจะสิบปีแล้ว
สิบกว่าละ
สิบกว่าปีแล้วแล้วเราก็ใช้เนื้อประเภทหนึ่งทีนี้เราจะใช้เนื้อพัฒนาขึ้นไปเนี่ยผมต้องแจ้งลูกค้านิดนึงก็เลยอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเราทำอะไรแล้วพยายามจะทำในในเพจเราเสมอแต่อันนี้เป็นเป็นการเปลี่ยนค่อนข้างใหญ่ๆนิดนึงก็เลยต้องให้เป็นทางการนิดนึงว่าเราได้ขยับเอ่อเอ่อ foundation ของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไรเรากลายเป็น Black Angus ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนี่คือสาเหตุ
สิ่ง สิ่งที่ต้องการสื่อสารกับผู้บริโภคคือลูกค้าของเราคืออะไรฮะ
คือสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้คือว่าเราเราเปลี่ยน product ให้ดีขึ้นไปนะครับแล้วก็พยายามจะคุมคุณภาพของเราให้ดีที่สุดเท่าที่ ผมและทีมงานสามารถทำได้ตั้งแต่แรกจนปัจจุบันและไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะนี่คือเจตนามันเป็นอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้เรียกว่าดีที่สุดในโลกละอืม
เขาบอกว่านี่ดีสุดในโลกแล้วในการควบคุมนะอันนี้ไม่ได้คุยนะเพราะว่าผมว่าคนก็ไม่ได้เป็นซีเรียสขนาดนี้นะครับ
ครับครับ
ความพิเศษของเนื้อเราอะ มันแตกต่างจาก
กระบวนการที่เข้าไปดูแลเพื่อจะให้ได้เนื้อที่พิเศษที่สุดที่ออกมาเนี่ย
ครับ ดูแลอย่างที่บอกก็คือดูแลตั้งแต่แรกเราคุมตั้งแต่น้ำเชื้อพูดเหมือนข้างบนเลยนะพูดน้ำดูน้ำเชื้อว่าพ่อพันธุ์เราพ่อของสายพันธุ์ที่เราจะเอามาเชือดเนี่ยต้องมันมาจากพ่อพันธุ์ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ประมาณ หก generation ที่แล้วลูกออกลูกออกหลานมาเนี่ยเป็นกี่ตัวก็แล้วแต่เนี่ย จะต้องมาจากสอง สองตัวพ่อแม่ตัวนี้นะครับหรือพ่อแม่ที่เราเลือกมานะครับจึงทำให้เนื้อเราเนี่ยมีคุณภาพเสมอเราแตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าอะไร ถ้าเป็นแองกัสระดับใหญ่ๆเนี่ยมันมีคนที่มีเลือดผสมกันอื่นเยอะมากเพราะว่าไม่มีใครบ้ามาทำขนาดนี้เพราะว่าเขาทำกันเป็น mass scale เขาไม่สามารถที่จะเอาให้เลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ได้เขาก็จะมีพันธุ์อื่นมาผสมบ้างเช่นยกตัวอย่างเขาเรียกว่า Brangus Brangus ก็คือมีเลือดของพันธุ์บราหมันเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยอย่างน้อยนะครับ กับแองกัสหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าสามารถอยู่เมืองหนาวได้และเส้นเส้นใยของไฟเบอร์เนี่ยของเนื้อมันไม่เหมือนมันมันจะไม่ไม่ได้ละเอียดเท่าแต่ความนิ่ม มีแต่อาจจะไม่นิ่มบ้างก็ได้ทีนี้สิ่งที่ผมทำเพื่อลดเลือดร้อยเนี่ยไปวุ่นวายขนาดนี้ไปคุยกับ farmer เนี่ยเพื่อให้ความนิ่มเนี่ยมันนิ่มตลอดเท่าที่ทำได้เพราะเราทำร้านอาหารเวลาคนจ่ายตังค์ แล้วไม่นิ่มเขาก็โวยวายหงุดหงิดนะครับก็ทำไงให้มันไม่ไม่มีคำบ่นพวกนี้ผมไม่ชอบใครมาบ่นก็เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่เราแตกแตกต่างคือเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะจ่ายตังค์แล้วก็ไม่นิ่มเหมือนบางที่ที่ไปเนี่ย หรืออาจจะเหมือนผมในอดีตที่มันคุมไม่ได้เนี่ย จะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงไปผมเชื่อว่าทุกคนเชฟทุกคนบนโลกนี้ต้องการให้มันเป็นอย่างนี้หมดเพราะไม่มีใครอยากจะให้ทุกคนผิดหวังกับฝีมือตัวเองอะนะแต่ว่ามันไม่มีใครที่มีโอกาสเหมือนผมกับกับกับหุ้นส่วนผมคุณตาเนี่ยที่จะคุมได้ขนาดนี้
มันมีความแตกต่างจากเนื้อเดิมเนื้อของที่เนื้อแท้เคยใช้เดิมมากับเนื้อตัวนี้มันแตกต่างกันอย่างมากน้อยขนาด
นี่รสชาติแตกต่างกันแตกต่างกันเนื้อเดิมรสชาติแตกต่างกันเพราะว่าอาหารที่กินไม่เหมือนกันละคราวที่แล้วกินอาหารที่ธัญพืชไทยรสชาติ flavor อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ความนิ่มนิ่มกว่า อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความนิ่มนิ่มกว่าอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ marbling จะเยอะกว่า
รสสัมผัส
รสสัมผัสเยอะกว่า texture ที่ใส่ในปากจะแตกต่างกันเป็นวัวคนละชนิดกันนะครับโดยชนิดกันคนละ flavor กันแต่ว่าที่ผมขยับเพราะความนิ่มแล้วก็ flavor ที่ผมชอบครับ
คือวัวจริงๆเนี่ย วัตถุดิบเนี่ยดีที่สุดเนี่ยมันตัดชั้นกันที่ชาติตระกูลของมันอ่าคราวเนี้ย ถ้าเราไปหาชาติตระกูลของมันไม่ได้เนี่ย เราก็ได้แค่ทั่วไปอ่ะแต่ถ้าเราไปจำกัดชาติตระกูลได้อ่ะมันก็ที่เหลือมันก็มันมันก็เป็นแบบนั้นใช่ครับครับ
มันก็จะเป็นไอ้พันนี้ตลอดเวลา
ครับ
ก็กระบวนการในการที่จะต้องได้ชาติตระกูลของมันที่แท้ๆเลยเนี่ยมันยากมากน้อยขนาดไหน
ยากต้อง traceability ได้
ครับ
คืออย่างที่ผมให้ดูคลิปมันจะมีตรงหูเนี่ยจะมีเลขที่วัวทุกตัวจะถูก register เหมือนมีบัตรประชาชนของเขาเองนะครับว่าคนนี้คือลูกของใครใครเป็นพ่อพ่อของพ่อคือใครพ่อของพ่อใครแล้วพ่อที่เป็นแชมป์จริงๆแล้วที่เขามีการประกวดวัวประกาศประจำนะแชมป์แม่กับพ่อเนี่ยเราต้อง trace ได้เพราะฉะนั้นวัวทุกตัวเนี่ยที่ผมเชื่อนะถ้าผมมีเหนียวสมมติมีเหนียว หลุดมาเนี่ยผมบอกว่าวัวตัวนี้ tag ตัวนี้ผมโทรไปถามที่ออสเตรเลียไอ้ตัวเนี้ยเลขเนี้ยทำไมมันเหนียว ผมมี track อยู่เขาสามารถ trace ได้เลยว่าว่าเกิดอะไรขึ้น ระหว่างทางมีอะไรไหมถ้าถ้าเลือดได้แล้วระหว่างทางกระบวนการ backgrounding หรือการขุนมีอะไรผิดปกติไหมเขาจะได้กำจัด
เขาอยากให้โทรไปด้วยอ่า
ได้อีก เขาอยากให้โทรด้วยเพราะฉะนั้นทุกตัวทุกตัวที่ถ้ามีเหนียวผมจะมีเลขในในตัว
อ่าเขาจะได้พัฒนา
packaging ของของอาหารที่ทุกคนกินเนี่ยโอเคตัวนี้ล็อตนี้ล็อตนี้เลขที่จะมาจากตัวนี้ ที สี่สิบเก้า ที สี่สิบเก้า พ่อเป็นใครปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเป็นอย่างนั้นเลยละเอียดมากนะครับ
นั่นแสดงว่ากระบวนการในการควบคุมคุณภาพสินค้านี่คือต้องแบบเป๊ะมากพี่โตมันต้องมีระบบ
มันเป๊ะมากแล้วก็มันแต่สมัยนี้มันสะดวกเพราะทุกอย่างมันอยู่ในในคอมพิวเตอร์มามามาแล้วอ่ามันมันมันเป๊ะหมดแล้ว
อ่ามันสามารถคิดย้อนกลับได้ อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าถ้าเราใส่ใจมันก็จะ ละเอียด ผมว่าไม่มีใคร คลั่งขนาดนี้แล้วนะเ
เออนั่นน่ะสิทำไมทำไมถึงเราแบบว่ามุ่งมั่นขนาดนี้
เพราะว่าผมไม่ชอบให้ใครด่า
อ่า
เออผมเกลียดที่สุดทำอะไรก็ได้แต่คนด่าไม่ได้
แสดงว่า แสดงว่าตลอดเวลาในการทำงานมันก็มี complain มาเยอะเหมือนกันมัน
มันมีอยู่แล้วมันไม่มันไม่มีทางไม่มี อันนึงผมก็ไม่ชอบนะครับเออเขียนเพลงเพลงไม่เพราะว่ะผมเออเออไม่ได้มาแล้วไม่ได้แล้วกูต้อง เพราะตลอดเวลาอะไรเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันเนื้อเหมือนกันกินแล้วแบบไม่ชอบถ้าไม่ชอบเพราะว่าไม่คนละคนละแนวกันนี่ไม่ไม่มีปัญหาแต่ถ้ามีตำหนิบางทีอย่างอย่างล็อตที่แล้วบางทีอย่างที่บอกหน้าฝนมีดาวมาสเตอร์เพราะหน้าฝนมีบัวไม่กิน วัวไม่กินเป็นไงเนื้อมันแห้งแห้งแข็งผมเชือดตอนนั้นจำเป็นต้องเชือดตอนนั้นเพราะว่าวัวมันหมดเชือดปั๊บ เหนียวคนบ่นไหมบ่น
สายพันธุ์มันก็มันก็เลือกไม่ได้อืมอืม
สายพันธุ์ก็ ไม่ได้ไม่ละเอียดขนาดนี้ไม่ได้มีการ traceability ขนาดนี้ไม่รู้ใครเป็นพ่อเป็นแม่ไม่มีฉะนั้นมันก็ได้แค่รูปร่างหน้าตาข้างนอกอันเนี้ยมีไหมมีเมื่อก่อนมีไหมแต่ว่ามันก็มีทุกคนแหละ แต่ผมมีน้อยอยู่แล้วนะแต่ไม่อยากให้มีเลยครับ
อย่างอย่างอย่างตอนตอนนี้เรามั่นใจขนาดไหนว่าส่วนสิ่งที่เรานำเข้ามาให้ลูกค้าเนี่ยจะทำให้เนื้อแท้เติบโตธุรกิจเนื้อแท้เติบโต
นี่เราเอามาสี่ล็อตเลย กี่ตัวละ
อ่า สี่ห้าล็อตอ่า
กี่ตัว
อ่าตอนนี้สามร้อยละอ่าเพิ่งเอาเข้ามาเดือนแรกสองเดือนแรกอ่า
นี่สามสี่ร้อยตัวแรกไม่มีเหนียวสักตัว
อ่าฮะ
ไม่มีละเอียดทุกทั้งส่วนบางทีแล้วผมไม่เข้าใจว่าผมจะขายริบอายที่คนคลั่งทำไมเพราะว่าไอ้ส่วนที่อย่างส่วนที่ถูกเนี่ย น่องเนี่ยไอ้สะโพกเนี่ย นี่เหมือนกับริบอาย
อ่าฮะ
คือนี่ไปหมดเลยอ่ะคือบอกว่าเพราะไอ้พ่อพันธุ์มันมันมันมาดีมากแล้วผมใช้ใส่เพราะนี่ไปหมดเลยก็เลยว่าจะขายทุกชิ้นราคาเท่าริบอาย ไม่พูดเล่นนะ
อ่าคือก็ก็อย่างที่บอกครับคือเราไม่ได้ตั้งเป้าธุรกิจเป็นหลักก่อนนะเราทำของดีแล้วก็ถ้าของมันดีที่สุดที่เรามั่นใจเนี่ยเราก็หวังว่า คนที่เขามาชิมเขาจะบอกต่อกันไปธุรกิจมันจะโตได้ก็คือแก่นมันต้องได้นะครับเราเราเราเชื่ออย่างนั้นเราก็ทำที่ สิ่งที่ดีที่สุดที่เราก็บอกตัวเองว่าดีที่สุดเนี่ย แล้วมันก็จะถูกบอกต่อไปเองนะเราเราก็เชื่อว่าถ้ามันดีที่สุดเดี๋ยวมันก็มันก็จะไปของมันเองครับ
หวังว่าคงไม่มีอะไรที่เราเจอในอนาคตที่ทำให้มีปัญหา แต่ว่าเราก็พยายามแก้นะนี่คือจะพยายามแก้ตลอดเวลาไม่ได้ละเลยเพราะว่าเรามีสาขาเยอะแล้วแล้วก็เราทำอะไรก็ได้ไอ้งั้นไม่เอาผมมีร้านเดียวแต่แจ๋วดีกว่านะครับผมผมชอบแนวนี้มากกว่า
อืมครับ
แต่มันจำเป็นต้องขยาย เพราะว่าเราเล่นวัวนอกเนี่ยมันต้องมี volume นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นต้องขยาย แล้วก็ยังไงคุณภาพมันต้องเอาให้อยู่
ตอนนี้มีของเนื้อแท้เองมีกี่สาขาแล้วที่ที่ที่ขยายไปแล้วตั้งเป้าปีนี้จะขยายกี่สาขา
ก็ถ้าสาขาแบบที่สามย่านประมาณนี้ก็ยี่สิบเอ็ดครับ
ร้านเต็มสเกลอะ
ครับอ่าอ่าแล้วก็สาขาย่อยตาม
นะเต็มสเกลกี่สิบเอ็ดสาขา
food court มีแปดปีนี้น่าจะอีกเจ็ดครับครับเจ็ด เจ็ดอันแบบข้างล่างนะแล้วก็ไอไออันเมื่อกี้ด้วยรวมอยู่ด้วยครับ Wok Steak
เมื่อกี้เขาไม่รู้
Wok Steak อ่าร้านร้านแบบอ่ากึ่งฟาสต์ฟู้ดครับ
ร้านขนาดฟาสต์ฟู้ดขนาดเล็ก
ถ้าจะขยายทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ยังยังไม่ได้ออกนอกกรุงเทพนะ
อ๋อแค่นี้เฉพาะในกรุงเทพอย่างเดียว
ใช่
ปีปีนี้จะไป
ปีนี้กำลังจะพยายามออกเพราะว่าเรากลัวการออกเพราะว่ากลัวคุณเรื่องคุณภาพอีก
อ่า
ทีนี้เราพร้อมแล้วที่จะออกแต่ว่าต้องเป็นระดับที่ไม่ได้ใหญ่เท่ากับเนื้อแท้และเป็นเป็น wok and steak เพราะมันคุมคุณภาพได้เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวจะออกเอาอันใหญ่ออกไปอีก
ครับ
นะครับอันนี้ค่อยๆขยับ ที่พูดมานี่คือกรุงเทพอย่างเดียว
ครับ
ตอนจากปริมาณจำนวนโคที่หรือเนื้อที่เรานำเข้านี่ปีเยอะไหมครับ
กี่กี่แสนโลนะ
ก็ปีนี้น่าจะประมาณเจ็ดแสนโลครับครับ ก็
ปีนี้หรือเดือนนี้
ปีนี้ปีนี้ครับครับ
ปีนี้
พูดได้เราเป็นเจ้าตลาดของการธุรกิจเนื้อเลยไหมครับ
ก็หวังว่าจะเป็นงั้นครับครับ
แองกัสเนี่ยเราเป็นใหญ่สุดในประเทศไทย ไม่มีใครใหญ่กว่านี้แล้วแองกัสนะครับ
มีใครอะไรเพิ่มอีกมีไหมครับ
ฝากเลยค่ะเนื้อแท้
ครับก็ฝากเนื้อแท้ เนื้อแท้แองกัสที่พอ apostrophe ในพอแองกัสของเราเราดูแลแองกัสให้คุณทุกอย่างตามสเปคของเราไม่ได้ไม่ได้กว้านมัวๆนะครับเฉพาะของเรานะครับที่ดำมาทั้งหมดนี้ สองสามวันก่อนเนี่ยไม่ใช่ผมเสียชีวิตไปแล้ว เขาคิดว่ามีคนลูกเพจโทรมาเขียนมาบอกเกิดอะไรขึ้นคิดว่าผมเป็นไร เพราะเพิ่งจะบินไปต่างประเทศมา กลับมาแล้วมีชีวิตอยู่แต่ว่าที่ดำเพราะว่าวัวมันดำนะครับวัวมันดำมันวัวแองกัสสีดำนะครับจากวัวแดงผมใช้วัวดำแล้วก็ตอนนี้เราอัปเกรดหลายๆคนชอบกินแองกัสอยู่แล้วแต่ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินกินกะเพราแองกัสได้หรืออะไรได้ตอนนี้มันเป็น mass เราพยายามทำให้เป็น mass ทุกคนกินได้หมดแล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาจากการที่เรามี volume เยอะข้อแรกข้อสองเราทำ portion ให้มันไม่จำเป็นต้องซื้อก้อนเบ้อเร่อมากินทีเดียวแล้วจ่ายตังค์แพงก็แบ่ง portion ให้มันกินได้เหมาะสมทุกคนฉะนั้นฝาก ให้ทุกคนทราบว่าตอนนี้เนื้อเรารสชาติจะเปลี่ยน ความละเมียดละไมจะถูกอัปเกรดขึ้นครับ